สาม วิธีป้องกันตัวเองจากการจ่ายยาผิดค่ะ หมอพยาบาลเภสัชก็เป็นคนเหมือนกัน มีโอกาสที่จะผิดพลาดเช่นกันนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยตกอยู่ในอันตรายได้ ดังนั้นเราในฐานะผู้รับการรักษาเนี่ยจะมี สาม เทคนิคในการเช็คนะคะ อันดับแรกคือขั้นตอนการไปรับยานะคะ เมื่อเราต่อแถวไปเจอคุณเภสัชที่โรงพยาบาลปุ๊บ คุณเภสัชเขาก็จะเรียกชื่อแล้วก็ไปรายงานตัว เขาก็จะอ่านชื่อเราอีกครั้งพร้อมกับอ่านชื่อยาและอธิบายการกินยาให้ฟัง ให้เราหยิบซองยาที่เขาให้มาเนี่ยดูไปพร้อมๆกันกับเขาว่าที่เขาพูดมันถูกต้องไหม โดยซองยาทั่วไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราต้องดูพร้อมกับคุณเภสัชก็คือชื่อยาแล้วก็การกินนะคะ ฟังแล้วก็เช็คให้มั่นใจว่าเขาพูดตรงกันกับซองยา อันนี้ถึงรับยาแล้วกลับบ้านได้ ที่สองคือเมื่อคุณจะได้รับการฉีดยาหรือให้ยาอะไรก็ตาม อย่าลืมบอกชื่อคุณพยาบาลหรือคุณหมอก่อน แล้วก็ถามเขาได้เลยว่ายาที่เรากำลังจะได้รับคือยาอะไร เป็นที่สามนะคะ ในกรณีที่คนไข้เป็นผู้สูงอายุเนี่ย หมอแนะนำเลยว่าให้เราพิมพ์ฉลากใหญ่ๆนะคะ ถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ยของคุณพ่อคุณแม่เราให้เราปริ้นสติกเกอร์ใหม่ ปริ้นอันใหม่ติดที่ซองให้แกเลย ติดที่ขวดให้แกเลยให้มันอ่านง่าย จริงๆหมอว่าทางโรงพยาบาลเองทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็ควรที่จะปริ้นฉลากยาให้มันใหญ่ขึ้นได้แล้วนะคะ หมอว่ามันตัวเล็กมากเลย ที่สำคัญคือฉลากยาเนี่ยมันควรจะมีคำสะกดภาษาไทยที่อ่านง่าย เนี่ยเหมือนอย่างในข่าวอย่างเงี้ยกรด ที ซี เอ ที ซี เอ คนทั่วไปก็ไม่รู้จักอะค่ะเนาะ แต่ถ้าเราเขียนว่ากรดกัดหูดอย่างเงี้ย เออ ถ้าแบบเนี้ยคนระวังนะ เพราะยังไงอะสุดท้ายมันก็เป็นยาที่เข้าตัวเรา เราต้องระวังด้วยค่ะ